สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาเช็ค สายดินนะครับ ว่าสายดินเราติดตั้งถูกต้องหรือเปล่า วิธีเช็คง่ายนิดเดียว คือ เช็คตาม กองศรีหาเหตุนะครับ ตามภาษากองศรีหาเหตุ สายดินสายกราวนะครับ สายดินเวลาเราติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นพวกนี้ เราตอกสายดินนะถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้นะเบื้องต้นผมจะปรับมิเตอร์ไปที่600นะครับ600โวลต์แล้วก็ไปวัดไฟดู นี่นะ วัดไฟดูว่ามันมาครบไหม นะให้จิ้มไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านมา200นะครับ220 221 220นั่นแหละครับ220 21โดยประมาณทีนี้ ลองมาดูตรงนี้นะครับไล่มาดูตรงสายนี่ นะ สายนี้นะ สายนี้เป็นสายดินที่ผมตอกไว้นานแล้วล่ะ ประมาณเมตร ที่ขายตามร้านอ่ะที่ยาวๆไม่แน่ใจจำไม่ได้ละตามมาตรฐานของเมตร 80หรือเท่าไหร่นี่แหละครับ อยู่2 เมตรเท่าไหร่นี่แหละเนี่ยผมตอกไว้ประมาณนี้ ตอกลงดินแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ต่อสายตามหลักจริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นไปได้ห้ามต่อสายอย่างนี้นะ ไม่ควรต่อสายอย่างนี้แต่ถ้าต่อต้อง เชื่อมให้แน่น เชื่อมให้แน่นถ้าต่อนะ แต่ตอนนี้ ผมจะเช็คให้ดูว่า นี่นะไล่มาดูตรงนี้นะ ปลายสายอันนี้ปลายสายของสายดินนะแล้วก็ เช็คยังไงว่า สามารถลงดินถูกต้องแล้วก็ไฟ เมื่อกี้ไฟมา200ใช่ไหมครับ220 21เราให้เอาสายดินที่เราตอกลงดินน่ะเส้นหนึ่งจิ้ม ว่ามิเตอร์เส้นหนึ่งแล้วอีกเส้นหนึ่งให้ไปจิ้ม อีกเส้นหนึ่งนะ อีกเส้นหนึ่งก็ให้ไปจิ้มที่ อีกเส้นหนึ่งให้ไปจิ้มที่สายลายนะครับ สายลายแล้วก็เพื่อนๆห้ามเอามือไปแตะนะ ประมาณนี้นะ ให้ไปแตะ ไฟเนี่ยนะไฟลงดิน โอเคนะลงดินดีมากเลยอ่ะเห็นไหมครับนี่แตะเส้นเดียวนะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งผมแตะสายดินนะเนี่ย คือไฟเข้ามาเมื่อกี้ผมวัด221นี่ ลงดินไป200 250โดยประมาณนะครับอันนี้ถือว่าไหลลงดินดีนะครับ คือ ถ้าจะให้ปลอดภัยอีกเราต้องติดเบรกเกอร์กันไฟดูดนะครับเบรกเกอร์กันไฟดูดเนี่ยเบรกเกอร์กัน ไฟช็อตไฟดูดเนี่ย แต่ว่าตามต่างจังหวัดเราก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ